งานแท้งานดีงาน pre-order งานนำเข้าจากอเมริกา สวัสดีค่ะพบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ รอบนี้มาถึงเช่นเคยแล้วนะคะ รอบนี้เข้ามาพร้อมกัน 2 กล่องด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ารอบนี้นะคะ มีรุ่นไหนเล่มไหนที่หลายๆคนรอคอยอยู่หรือเปล่านะคะ มาชมด้วยกันเลยนะคะ อันนี้เพิ่งเข้ามาถึงนะคะ เข้ามา 2 กล่องพร้อมกันนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะคะ ก็ติดตามเราได้ที่ช่อง Survivalthailand นะคะ ช่อง YouTube ของเรานะคะ แล้วก็ทาง TikTok นะคะ ก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ Survivalthailand นะคะ เป็นร้านนะคะนำเข้าอุปกรณ์ Survival Kit Survival พวกมีดเดินป่า มีดดำรงชีพนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ Survival Kit ต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาติดตามรับชมเราได้ที่ช่องนี้นะคะ ก็อยากจะได้รุ่นไหนหรืออุปกรณ์อะไรก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ เผื่อว่าเราจะจัดสรรมาให้ทุกคนได้ตรงตามความต้องการของแต่ละคนนะคะ รอบนี้นะคะ มองในกล่องแล้วชื่นใจ เดี๋ยวเปิดกล่องทั้งสองกล่อง แล้วค่อยเอาออกมาพร้อมกันดีกว่า เมื่อกี้เห็นแค่ กล่องแบบวางตะแคงตะแคงนะคะ ก็ เดาได้แหละ <laughs> เดาทางได้แล้ว ร้านเรานะคะของแท้นะคะนำเข้าจากอเมริกา 100% ทุกเล่มเลยนะคะ และนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกล่องแรกของเราดีกว่านะคะว่า ในกล่องเล็กนี้มีอะไรบ้างนะคะ เต็มๆมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ มี Gerber แต่เป็น Gerber กล่องใหญ่นะคะ กล่องอ้วนๆแบบเนี้ยไม่เคยจับมาก่อน <laughs> แล้วก็ตัวนี้ค่ะ พระเอกหนึ่งอีกหนึ่งพระเอกในดวงใจของเรา แล้วก็ ตัวเนี้ย ที่ช่วงนี้กำลังเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากเลยนะคะ ช่วงนี้ลมแรงนะคะ แล้วก็อากาศ เย็นค่อนข้างมากเลยนะคะ เคบาร์นะคะ แล้วก็เคบาร์นะคะ แล้วก็เคบาร์นะคะ Gerber นะคะ Gerber Gerber สุดท้ายสองกล่องสุดท้าย ที่จะร้องว้าวทุกทีเลย มาถึงแล้วนะคะ และนี่คือแลมโบ้เป็นแลมโบ้ จะบอกว่ารุ่นใหม่ใช่ไหม เล่มเนี้ยเราไม่เคยจับมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามชมว่าแกะออกมาแล้วจะเป็นรุ่นอะไรมาจะเป็นรุ่นอะไรกันบ้างนะคะ เนี่ยเห็นกล่องแบบหลากหลายกล่องเยอะ อันนี้ตื่นเต้นกับเล่มนี้มากเลยเพราะว่า ยังไม่เคยจับเหมือนกันนะคะ กับเล่มนี้ดีกว่าแล้วติดตามชมเราในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะวางเต็มโต๊ะให้ชมกันเลยนะคะว่ารอบนี้มีรุ่นไหนที่เห็นแล้วจะร้องว้าวหรือเปล่านะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมเราลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ